เขาบอกว่านะคะ เพราะเรามีอดีตเรามีทำให้เรามีประสบการณ์นะคะเพราะเรามีประสบการณ์นะคะทำให้เรามีวันวานนะเพราะเราไม่เคยรู้นะคะเราก็เลยฉลาดนะคะเพราะเราเคยผิดพลาดนะคะเราเคยเราก็เลยแข็งแกร่งค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้ได้ประธานได้ฟังนะคะนักธุรกิจของยูมีพลัสนะคะระดับมนุษย์เงินล้านนะคะพูดแบ่งปันแนวคิด ธุรกิจของเขาเนี่ย ฟังแล้ว ตื้นตันใจอะนะคะเพราะทุกท่านนะคะฝ่าฟัน อุปสรรคทั้งภายในและภายนอก ที่อยู่รอบตัว นะคะ หรือแม้กระทั่งวิกฤตเศรษฐกิจ ทุกคนก็ฝ่าฟันมาได้นะคะใช่ไหมคะยูมีพลัสนะคะเราพร้อมที่จะสนับสนุน ทุกคนเลยค่ะในโลกนี้ ที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องของวิชาการ เรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของความเป็นมืออาชีพในทุกๆด้าน เราจะเห็นได้นะคะว่ายูมีพลัสจัดงานแต่ละครั้งเนี่ย เราจัดงานแบบมีนัยยะ เข้าใจไหมคะว่ามีนัยยะ มีนัยยะนั้นหมายความว่าแฝงไปด้วย การพัฒนานักธุรกิจหรือ พี่น้องปวงชนชาวไทยของเราใครก็แล้วแต่นะคะ ให้มีความชำนาญในอาชีพในแต่ละด้าน ยูมีพลัสนะคะเรามีความชำนาญในหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาด ทั้งออนไลน์ออฟไลน์เรื่องของสินค้านะคะสินค้าเราก็มีความเป็นมืออาชีพในการผลิตออกมามีนวัตกรรมที่โดดเด่นมีกิมมิคที่ ที่โดดเด่นมาก สินค้าแต่ละตัวจะไม่มีใครเหมือนเรา นะคะแล้วเราก็พัฒนาได้อย่างเยี่ยมยอด สามารถนะคะนำพาสินค้าของเราเนี่ยออกไปทั่วโลกได้ อย่างเป็นที่น่าภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยตบมือคนไทยด้วยค่ะ นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะยูมีพลัสเราก็พร้อมที่จะก้าวไปอย่าง อย่างสง่างามแล้วก็เราจะไม่ไปคนเดียว เราจะพาพี่น้องทุกคนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ หรือ คนใหม่ อาจจะอยู่ในจังหวัดไหนก็แล้วแต่หรือในประเทศไหนก็แล้วแต่หรือจะอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครใกล้ๆบริษัทนี้นะคะ เราจะนำพาทุกคนค่ะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับยูมี เราจะมียอดธุรกิจที่หมื่นล้านแต่หมื่นล้านนี้นะคะเป็นของพวกเรายูมีพลัสทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะประธานมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ปลื้มปิตินะคะจากการที่เรามีพลังทีมมีฟันเฟืองที่เยี่ยมยอดนะคะมีกำลังสนับสนุนจากทั้งภายใน รอบข้างสมาชิกเองนะคะจากทุกภาคส่วนนะคะที่ผลักดันนะคะให้ยูมีพลัสเติบโตนะคะซึ่งประธานไม่สามารถมาอยู่ตรงจุดนี้ได้นะคะถ้าเราไม่มีทีมงานที่แข็งแกร่งนะคะถ้าเราไม่มีฝ่ายสนับสนุนที่เต็มที่นะคะฉะนั้นวันนี้ประธานต้องขอบคุณนะคะสมาชิก ยูมีพลัสทั้งทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นระดับ Diamond นะคะ ที่สูงขึ้นไปนะคะหรือระดับ ซี แอล เจ็ด เพอร์หรือจะแม้กระทั่งคนใหม่ทุกหน่วยเลยนะคะที่เดินเข้ามาในยูมีพลัสล้วนแล้วแต่คุณคือเป็นโหนดหนึ่งนะคะที่สานความสำเร็จ ให้ยูมีพลัสและทุกคนประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นนะคะมันคือบันไดสู่ความสำเร็จนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ใจมุ่งมั่น คุณจะไปได้อย่างที่คุณคิด คุณจะสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนประธานเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำเร็จไปด้วยกันค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ